สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการวัดมืออย่างง่ายนะคะ ในการใส่กำไลหยกแบบนี้นะคะ หรือว่าใส่กำไลอื่นๆนะคะอ่ะวิธีแรกนะคะ เราจะใช้สายวัดนะคะแบบนี้เลย อย่างง่ายนะคะก็คือเราจะนำมือขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เราก็จะเก็บมือเข้าไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะง่ายต่อการสวมใส่กำไลหยกแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเก็บมือแบบนี้อ่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ใช้สายวัดแบบนี้นะคะ ไปที่ส่วนที่กว้างที่สุดนะคะ อ่ะ อย่างนี้ชึบ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เราก็วางเลยค่ะ แล้วก็วนรอบหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็ดูว่าเราได้ขนาดกี่เซนนะคะ แบบนี้ อ่ะ อันนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ
สิบเจ็ดเซนนะคะ
สิบเจ็ดเซน อ่ะ
ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะคะ อย่างง่ายอีกเหมือนกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือจะมีเชือกนะคะ เชือกอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ เราก็จะเก็บมืออีกเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย
ค่ะ แล้วก็หาจุดที่กว้างที่สุดเหมือนเดิมนะคะ เราก็เอาเชือกนะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ติ๊กไว้ว่าอยู่ที่ตรงไหนนะคะ อ่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็เอามาทาบกับไม้บรรทัดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เซนนะคะ อ่ะ เมื่อเราได้ขนาดแล้วนะคะ ก็ให้นำไปเทียบกับตารางที่โชว์ขึ้นด้านหน้านี้เลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าได้ สิบเจ็ด เซน ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ มิลค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดแบบอย่างง่ายเลยนะคะ ก็จะช่วยให้ลูกค้าทราบขนาดมือฝ่ามือของตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อในการพิจารณาในการซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณค่ะ